สวัสดีเพื่อนๆที่รักในธรรมชาติ การประจนภัยและการแคมปิ้งทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมโอมปิวๆนะครับจากช่อง BB Touring เช่นเคย วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาดูสถานที่ลานกางเต็นท์ที่ unseen มากๆเลยนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ผมมาแคมป์ที่แคมปิ้งคลองน้ำใส by ลุงชัยตำบลถ้ำสิงขอนอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่นะครับเป็นสถานที่กางเต็นท์ที่ unseen มากๆ แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับถ้าทุกๆคนพร้อมแล้วไปเราไปกางเต็นท์กันไปลุย ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูบริเวณที่เราตั้งแคมป์กันนะครับโอ้โหบรรยากาศตอนนี้ร่มรื่นนะฮะแล้วก็ลมเย็นสบายก็ผมก็แคมป์ตรงนี้เลย นะฮะ สบายสบายเลยวันนี้นะครับ วันนี้ก็มากับเต็นท์วิไลโดปูซานไซเอ็มนะครับเต็นท์ครอบครัวของผมนั่นเองบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆสามารถแคมป์ได้หมดเลยนะฮะนี่มันจะมีรั้วล้อมรอบนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับจะมีความเป็น private นะฮะแล้วก็ลูกค้าที่เขาเข้ามาใช้คลองน้ำใสเขาไม่สามารถเข้ามาใช้ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรืออะไรต่างๆ ในแคมป์ของเราได้เลยนะครับ ของเรานี่ private มากๆนะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับ มีไฟฟ้านะคะ แต่ละจุดก็จะมีไฟฟ้าแบบนี้ นี่ผมพาไปดูแต่จุดก็จะมีเต้าไฟฟ้านะครับให้บริการนักท่องเที่ยวนี่ผมก็ลากสายไปผมมีสายสามสิบเมตรอยู่สิบเมตรถ้าเกิดสิบเมตรแบบผมว่าต้องนอนใกล้ๆหน่อยแต่ว่ามันมีหลายจุดไงตรงนั้นก็มี ตรงนู้นก็มีมีหลายที่นะครับสำหรับจุดพ่วงไฟฟ้านะครับก็ประมาณนี้ลานร่มรื่นนะครับไม่ร้อนแล้วก็มีลมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะนอนข้างล่างก็ได้นะครับเนี่ยข้างนอกรั้วแต่ว่าต้องกางหลังห้าโมงเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องเก็บก่อนสิบโมงข้างนอกก็ประมาณนี้จะติดริมน้ำเลย น้ำก็จะเป็นตรงนี้น้ำใสมาก นะฮะนอนตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเก็บก่อนสิบโมงกางหลังห้าโมงนะฮะทางคลองน้ำใสแคมปิ้ง by ลุงชัยเนี่ยครับก็มีศาลาแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปกางเต็นท์ได้นะครับเพื่อหลบฝนใครไม่มี tarp อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้ก็มีเต้าไฟนะครับไว้ให้บริการเพื่อนๆนะฮะที่เป็นหลังคานี้ก็จะมีสองหลังนะครับแล้วก็มีกระหน่ำด้วยเรามาดูเรื่องราคากันแต่ที่นี่ไม่มีอาหารเช้านะครับแต่ว่าเขาจะตั้งเป็นอันนี้ให้เดี๋ยวก็จะเป็นพวกกาแฟกาต้มน้ำขนมนิดหน่อยให้นะครับกระหน่ำนี้ราคาหกร้อยบาทสำหรับสองท่านนะครับมีเครื่องนอนและพัดลมให้เรียบร้อยนะฮะห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ นะครับและนี่ก็เป็นกระหน่ำสำหรับกางเต็นท์หรือว่าเพื่อนๆจะให้เขากางบริเวณรอบๆนี้ก็ได้นะครับ นี่พื้นที่ค่อนข้างใหญ่โตนะฮะแล้วก็ร่มรื่นผมจะมานอนที่นี่นะครับสี่คืนสามวันนะฟินที่สุดเลยนะฮะแล้วก็เอาอันนี้ห่วงยางผมเอามาเองนะแต่ว่าตรงนั้นเขาก็มีให้เช่าข้างนอกนะครับ ทั้งเสื้อชูชีพทั้งห่วงยางเลย นะฮะตรงนี้เขาก็มีกระติกนะครับมีอ่าที่ปิ้งย่างให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีซิงค์ล้างจาน นะครับผมบอกเลยว่าห้องน้ำที่นี่หอมและสะอาดมาก นะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนี่ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับก็สะอาดนะครับ นี่อ่ามีที่ฉีดตูดมีฝักบัวให้เรียบร้อย นะมีถังขยะนะฮะสะอาดมากแล้วก็ข้างหน้ามีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยถ้าเกิดไม่ใส่ใจนะจะไม่มีรองเท้านะฮะนี่เขารักษาความสะอาดจริงๆนะครับก็มีไฟส่องสว่างทั่วลานเลย นะครับก็กลางคืนที่นี่สวยมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเขาประดับประดาไฟเต็มไปหมดเลยอะนะฮะชิลมากๆบรรยากาศดีนะครับเหมือนมาพักผ่อนบ้าน ญาติผู้ใหญ่เลย นะครับดูพื้นที่มีต้นไม้ตกแต่งสวยงามนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นลานหินเพื่อนๆจะนอนตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอยากได้ฟีลแบบลานหินก็ตรงนู้นก็ได้นะฮะฝั่งนี้ก็ได้ทั้งหมดเลย นะครับเพื่อนๆมาเป็น car camp ก็ได้นะครับ car camp ก็คันละสามร้อยบาทนะครับราคาไม่แพงเลย นะครับเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนำเต็นท์มาเองแบบผมเนี่ยครับก็คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีเข้าฟรีนะครับก็ตกคืนนึงก็แค่สองร้อยบาทเองนะครับผมกับอีเจนะฮะราคาถูกมากๆเหมือนเขาไม่ได้ทำธุรกิจอ่ะเหมือนเขาทำเพื่อความสุขนะทางเจ้าของ
ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากพักแบบ feel เต็นท์แต่ไม่มีเต็นท์มาไม่ต้องห่วงครับทางแคมปิ้งคลองน้ำใส by ลุงชัยเรามีให้เช่านะฮะราคาสำหรับสองคนในการเช่าเต็นท์ครับห้าร้อยบาทสามคนหกร้อยบาทสี่คนเจ็ดร้อยบาทพร้อมอุปกรณ์ครบนอนสบายเหมือนอยู่บ้านเลยนะทุกคนเอาแค่ตัวกับหัวใจมาที่เหลือที่นี่เราจัดให้นะคะ
ก็ข้างหน้าจะเป็นที่เล่นน้ำของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าหน้าลานของเรานะครับ สถานที่เล่นน้ำเป็นยังไงนะครับไป เพื่อนครับน้ำใสมากๆเลยดูข้างหลังผมนี่โอ้โหสุดยอดเลย ทุกคนดู เป็นไงที่นี่หน้าหน้าหน้าลานกลางเต็นท์เราเลยนะถือว่าสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆนะว่าที่นี่เป็นยังไงนะสวยมากๆนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะ ต้นน้ำจะเป็นน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะครับที่น้ำมันใสแบบนี้เมื่อกี้ผมคุยกับนะทางพี่เจ้าของเขาบอกว่านะฮะตรงนี้มันมีหินปูนเยอะนะครับแล้วก็พื้นส่วนใหญ่เป็นทรายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยนะครับน้ำใสแบบนี้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยทุกคน ว้าว โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินดูนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนของร้านค้านะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้เตรียมอาหารมานะฮะผมก็ไปซื้ออาหารนะครับช่วยอุดหนุนชาวบ้านที่นี่นะฮะร้านนี้ก็จะมีเป็นร้านอาหารตามสั่งด้วยมีอาหารอีสานนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูจะมีพวกน้ำแข็งขายมีของขายด้วยนะฮะตรงนี้ก็มีส้มตำมีไก่ย่างด้วยตรงนี้ก็มีเสื้อผ้าขายด้วยก็จะเป็นเมนูเขาสมมุติว่าเพื่อนๆมาพักที่แคมป์อะครับสั่งที่นี่ได้เลย River Camp นะครับแล้วพี่เขาจะไปส่งให้ที่แคมป์ได้เลยหรือโทรสั่งตรงนี้ก็ได้ครับร้านปิดกี่โมงครับ
ร้านปิดประมาณหกโมงห้าโมงครึ่งประมาณหกโมง
หก อ๋อโอเคครับ นี่นะครับเพื่อนๆเมนูอาหารราคาถูกนะไม่แพงมีบริการส่งถึงเต็นท์ด้วยโอเคเดี๋ยวผมสั่งข้าวก่อนนะครับโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเพื่อนเดินดูรอบๆนะครับก็บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นน้ำได้หมดเลยบรรยากาศดีมากๆตรงนี้ทุกคนดูนะครับก็จะมีโต๊ะหินอ่อนไว้สำหรับนะครับแขกที่เข้ามาใช้บริการตรงนี้นะครับได้นั่งได้กินข้าวกันนะฮะแล้วก็ที่นี่ยังมีเสื่อให้เช่าด้วยนะครับที่จอดรถกว้างขวางนะครับเพื่อนๆใหญ่รถเล็กมาได้หมดเลยนะครับมีค่าเข้าบริการนะฮะยี่สิบบาทที่นี่นะครับห้ามนำขวดแก้วเข้ามานะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแตกอะไรเงี้ยจะมีนักท่องเที่ยวเขาจะเข้ามาใช้บริการได้เหยียบแล้วเขาบาดเจ็บนะครับก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับอย่าเอาขวดเข้ามาแล้วครับแล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยตรงนี้ก็จะมีโต๊ะหินอ่อนเยอะแยะเลยนะครับมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนี่ตรงนี้น่าถ่ายรูปมากๆนะฮะ บรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวผมจะพานะครับไปดูบริเวณที่เขาขายของนะก็คือจะอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู เป็นตรงนี้เขาก็จะมีเสื่อให้เช่าด้วยนะครับต้นน้ำจะเดินเข้าไปตรงนี้นะครับคลองเนี่ยจะยาวประมาณสักสามกิโลนะฮะตอนนี้ผมถึงต้นน้ำแล้วก็จะเป็นบ่อน้ำผุดตรงนี้ก็คือน้ำมันจะผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะเพราะฉะนั้นน้ำมันจะมีแร่ธาตุมันใสเพราะว่าในน้ำเนี่ยมีหินปูนเยอะนะฮะไม่มีดินไม่มีอะไรมันก็เลยน้ำเลยใสนะครับตรงนั้นนะเพื่อนๆเห็นไหม น้ำมันผุดออกมาจากใต้ดินนะครับน้ำแร่ธรรมชาติไหลสะอาดมาก นะตอนนี้ก็มีนะแขกนักท่องเที่ยวเขาก็มาเล่นเหมือนกันนะครับ นะบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมโดดน้ำลงไปเลยดีกว่า ฮะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับว่าร้านที่นี่นะครับบรรยากาศเป็นยังไงนะนี่นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศเต็นท์ของเรานะเต็นท์เราก็นั่งตรงนี้เลยนะครับมีโคมไฟมีนู่นมีนี่นั่นเดี๋ยวเรากินข้าวกันเดี๋ยวเรามาก่อกองไฟกันสักนิดนะครับไล่ยุงสักนิดนึงเพราะว่าอ่ามียุงนะฮะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ของที่นี่นะครับทุกคนดู สวยไหม เห็นไหม เออไฟส่องสว่างมีไฟฟ้าใช้มีห้องน้ำใช้ทุกอย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะครับอากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆนะฮะไปเราไปก่อกองไฟกัน ทุกคนนี่กองไฟของเรานะครับโอ้โหได้ feel มากเลยแคมป์นะครับก็ต้องมีกองไฟด้วยนะครับมันถึงจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบนะครับในการแคมป์นี่ตัวป่วนตัวป่วนมาช่วยป้าจุดไฟหรือเปล่าใช่ป่ะ บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนฝากที่นี่ไว้ในดวงใจด้วยนะครับสำหรับนะครับคลองน้ำใสแคมปิ้งนะครับ by ลุงชัยนะฮะ
จะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ
แล้วก็เดินมาหน้าร้านตรงนี้นะเราก็ลงไปเล่นตอนคืนได้นะเพราะว่าเจ้าของร้านเขาเปิดไฟไว้ให้เดี๋ยวผมพาไปดูน้ำตอนคืน นี่เห็นไหม สายแจ๋วเลยทุกคนดูบรรยากาศการเป่าเค้กของผมนี่อยู่กลางน้ำเลย ครับแช่น้ำ นะครับในคลองน้ำใสที่นี่นะครับสุราษฎร์ธานีอ่ะทุกคนบ๊ายบายกล้องหน่อย อ่าเป่าเค้ก happy birthday ตรงนี้เลยความสุขตัวเองเป็นคนสร้างได้เพื่อนอย่ารอเดี๋ยวนะครับก่อนที่มันจะไม่มีเวลาให้เราเดี๋ยวนะฮะตอนนี้เกือบสี่ทุ่มแล้วนะฮะแต่ว่าทางร้านเขามีไฟแบบนี้ให้ด้วยนะครับ เวลาเพื่อนๆจะมาเล่นน้ำตอนคืนก็เล่นได้นะครับตรงนี้เตรียมเค้กกันเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเด็กๆก็เล่นกันอยู่ นะฮะหอยเต็มเลยนะครับตามหินตามอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจุดๆๆๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ เนี่ยหอยอย่างนั้นเลยเจ๊พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
นี้ก็ขอให้เที่ยวได้เยอะทำคอนเทนต์ได้ดีแล้วขอมีผู้ subscribe เพิ่มนะครับ เย
เย้
ตบมือ สองสาม โอ้ยเย
เย
นี่
้
นี่ไปเจอแล้วยาม
อืม
ปลามันกินเอง
โอ้ โอ้ อะไร โอ้
อร่อย
เบอร์เบอร์เห็นกุ้งแล้วมาม่ามาเจอแล้วเห็นกุ้ง
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับวันเกิดปีนี้ครบสามสิบปีนะครับสองสิงหาคมนะฮะไม่ขออะไรมากครับขอให้ชีวิตมีแบบนี้ให้ได้นานๆนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับอย่าเดี่ยวนะครับเพราะว่าอย่ามัวแต่ทำงานหาเงินนะครับก่อนที่คุณจะไม่มีเวลานะฮะได้ทำได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะครับวันเกิดปีนี้ไม่ขออะไรมากครับขอแค่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด community ดีๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆได้รับชมนะครับขอทุกๆคนสำหรับคืนนี้ผมขอไป relax กับครอบครัวก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าราตรีสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนวันนี้นะครับตรงกับวันเสาร์ที่พอดีคนค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่นี่นะครับคึกคักมากๆแล้วก็ ทุกๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับเขาจะมีพวกเมนูไก่ย่างอะไรด้วยนะฮะตอนนี้เจซื้อไก่ย่างอยู่เดี๋ยวเราไปกินกาแฟที่ต้นน้ำเลยไป
จะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพันมอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายจะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่ อยู่ข้างกาย
นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ติดตามชมนะครับ เมื่อคืนนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับทุกคนเย็นมากๆแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้กลับบ้าน เดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกสถานที่ลานกางเต็นท์ดีๆ อีกที่หนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะก็เดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าจะเป็นที่ไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจ Facebook นะครับสำหรับนะแคมปิ้งคลองน้ำใส by ลุงชัยนะครับตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับมี Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แนะนำให้โทรมาดีกว่านะฮะเพราะว่าบางที Messenger พี่เจ้าของเขาอาจจะไม่มีเวลาตอบนะฮะให้โทรไปดีกว่า สุดท้ายนี้ก็คนพร้อมเต็นท์พร้อมธรรมชาติรออยู่เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อี พี หน้าเลย อี พี หน้าเลย
Promise that nobody's gonna love you like me. Our song is a slamming screen doors, making night, tapping on your window. Back before you lost the one real thing you've ever known. Just take it and I'm so curious at you for making me feel this way. Don't pretend it's such a mystery. Think about the place where you first met me. Fighting it only your army. Damned if I do, give a damn what people say. Isn't it? Isn't it? Isn't it? I think that it's best.